นะโยมมาทางนี้เลยจ้า อาตมาอยู่ด้านนี้ นะ โยมจ๋าพระจะมาเทศจ้าวันนี้ใครมาฟังเทศได้รับอาหารฟรีจ้าเทศไม่นานนะโยม แป๊บเดียวเท่านั้นเองมาฝั่งนี้ได้เลยจ้าผัดไทยเริ่มผัดได้เลยนะจ๊ะ โยมมานั่งเลยโยมมานั่งเลยซิดดาวพีชเต็มที่นั่งเป็นนวเทศจ้า
เราพบว่าประชาชนทั่วไปก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ มีปัญหาสุขภาพมีแนวโน้มการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรังมากขึ้น สังเกตได้จากข้อมูลของการ รับบริการและก็การลงทะเบียนผู้ป่วยรายใหม่นะครับมากขึ้นเรื่อยๆเราก็มาเห็นว่าวันนี้พระเป็นผู้นำศาสนาผู้นำทางความคิดแล้วก็ความเชื่อของพุทธศาสนิกชนในอำเภอพรหมพิรามนะครับวันนี้เราก็เลยพยายามจะให้พระนั้นได้เอาเอาทางธรรมนำทางโรคให้มีการเทศปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นเกี่ยวข้องกับสุขภาพนะครับหรือว่าใช้คำสำคัญก็คือธรรมะกับสุขภาพนะครับให้มากขึ้นให้ครบวงจรในหลายๆรูปแบบในหลายๆเวทีในหลายๆสถานที่ที่ โอกาสที่จะเข้าถึงนะครับเราจะมีการเทศเพื่อสุขภาพนะครับตาม สถานที่สาธารณะหรือตามตลาดนัดตลาดสดเพื่อสื่อสารให้พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยให้เห็นว่าเอ๊ะเราจะทำอย่างไรให้มีการเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีปฏิบัติเพื่อความเข้มแข็งและแข็งแรงของเรื่องของสุขภาพพลานามัย
ณ บัดนี้อาตมาภาพจักแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาในเรื่องของโภชนาอาหาร ซึ่งรับประทานแล้วไม่เกิดโรค
ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมองว่าเวลาพระพูดอะไรนะโยมจะเชื่อจะเชื่อถือจะศรัทธาจึงบางทีก็สอดแทรกหลักของงานสาธารณสุขนั้นให้พระช่วยเป็นกระบอกเสียงในการที่จะเข้าถึงในส่วนที่พระสามารถทำได้
โยมแปลกไหมว่าพระสงฆ์นั้นญาติโยมนั้นไม่เคยเข้าไปตรวจพระเลยนะโยมน่ะมาถวายว่าผัวแกชอบขาหมูพะโล้
ครับ
ก็ถวายขาหมูพะโล้เลยก็นั่งเฝ้าผมก็บอกว่าถ้าผมไม่ฉันแล้วอ่ะเขาจะทำให้สามีเขาไม่ได้รับ
แล้วตกลงมีใครได้รับล่ะครับ
ผมว่าฉันว่าไอ้ไอ้พวกแกงพวกนั้นไม่ถึงพวกมันนะฉันตายก่อน <laughs> ผมก็จับอีกคนถวายนะตรวจเลย
แล้วครับ ครบไหมครับ
มันก็เป็นไขมันเบาหวานเหมือนกันนะ
อ๋อ งั้นก็คงจะหาพวกนะครับ
อ่าทีนี้ก็เลยบอกว่าต่อจากนี้ไปนะโยมถ้าอยากอยู่นานๆแล้วจะต้องเชื่อเจ้าหน้าที่สาธารณสุขว่าต่อจากนี้ไปจะต้องทานอาหารแบบ เพื่อสุขภาพ
ครับ
ไม่ใช่เพียงแต่พระสองรูปนั้นไปเทศที่ตลาดนัดเพียงอย่างเดียว ยังมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ทางโรงพยาบาลทางอะไรต่างๆนั้นไปแนะนำการกินการอยู่ การตรวจสุขภาพ การแนะนำวิธีการที่จะต้องไปเนี่ยไปที่รพสตนี้นะ จะไปเจอหมอนี้นะ จะตรวจตรงนี้ให้จะคัดกรองก็จะทำทุกอย่าง ก็มีไวนิลมีอะไรมีสื่อมีอะไรต่างๆนั้นเข้าไปในการที่จะจะทำงานทั้งหมดเลยจ้ะ นะก็ ไม่ต้องห่วงว่าตรงนี้นั้นจะเป็นส่วนของบทบาทของพระอย่างเต็มที่แต่พระคือส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อน
ครับ
สุขภาวะของสังคมไทยนั่นเอง
ครับ ครับ
ต่อจากนี้ไปโยมปรับพฤติกรรมใหม่เลยว่าพระสงฆ์ทั้งหลายที่ เจ็บป่วยเป็นเพราะมือโยมก็ต้องไหล โยมชอบกินอะไรอะโยมใส่เต็มที่เขาก็ได้รับแบบนั้นนะมันเป็นความเคยชินนะที่เกิดขึ้นนะ มันเป็นความเคยชินที่เราใช้อยู่เป็นประจำอาหารนี่มันอร่อยโยมจริงๆไหมมันอร่อยตรงปลายลิ้นวันนี้อาตมานั้นทำบุญกับโยมก่อนนะคนที่อยู่ในที่นี้ทั้งหมดนะโยมอยากได้อะไรโยมเลือกเอาเลยนะวันนี้โยมเอาอาหารของอาตมาไปแล้วจิ้มกับผักดิบ ผักต้มวันนี้มาเทศเพื่อโยมนั้นได้รู้ว่าอาหารหวานมันเค็มจัดๆหรือว่าใช้เครื่องปรุงรสเยอะๆนั้นมันเป็นอันตรายอย่างสูงมากเหมือนกับการฆ่ากันตายโดยเฉพาะเลย
อันนี้เลยนะคะสามถุงยี่สิบค่ะ แกงอร่อยอร่อยจากหลวงพี่ช้างนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ร่วมทำบุญร่วมกัน
เย็นนี้จะได้โอ้กินด้วยอร่อยด้วยอิ่มบุญด้วย มีความสุขด้วยเว้ยวันนี้
ตอนนี้เรามีกองทุนสุขภาพพระสงฆ์นะกองทุนพระอสวของพรหมพิรามเนี่ยก็จะ หาทุนมาหรือว่ารับบริจาคสิ่งของนะครับเช่นเครื่องผลิตออกซิเจนนะครับเตียงหรือแม้กระทั่งแพมเพิร์สหรือว่าอาหารเหลวต่างๆเหล่านี้ ก็ได้รับการอนุเคราะห์จากญาติโยมที่มีความศรัทธาต่อการทำงานของพระอสวชุดนี้
หวังเป็นว่าเราจะทำงานที่เรียกว่าพระอสวนั้นให้เข้มข้นต้องไปดูแลคนป่วยคนทุกข์ยากลำบากกันเนี่ย เราก็ประกาศตัวเลยว่าเรานั้นช่วยเหลือสังคมมีสิ่งของช่วยเหลืออย่างนั้นก็ทำเป็นกองทุนเตียงขึ้นมาทำเป็นกองทุนแพมเพิร์สนมอะไรต่างๆของใช้สำหรับผู้ป่วยที่ติดบ้านติดเตียงและของเด็กที่ถูกทอดทิ้งอะไรต่างๆนะพอทำตรงนี้ขึ้นมาเราก็พอประกาศตัวอย่างนั้นปุ๊บก็มีภาคสังคมที่มองเห็นเราและในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ก็คือเราก็ไปจำหน่ายแกงอยู่แล้วก็ประกาศตัวว่าเราจะหาทุนเพื่อช่วยเหลือพระอสว
คือหลวงพี่ช้างได้นำสินค้าบุญบุญก็ได้ไส้ก็เต็มท้องก็ตึงให้กับท่าน สินค้าบุญของเราได้มานำมาติดตั้งในสถานที่แห่งนี้ก็ต้องบริการพ่อแม่ด้วยความยินดี ที่ท่านได้ร่วมบริจาคหยอดตู้ลงไปนั้นก็เพราะเป็นพลังบุญพลังกุศลของพวกท่าน
วันนี้อาตมาลงพื้นที่ วัดป่าสักเขตของตำบลมะต้องเป็นการมาหาทุนให้แก่โครงการพระอสวหรือพระคีลานุปถากโดยที่มีพระต่างๆนั้นและประชาชนเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นมารวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยเหลืออาตมานั้นทำกองทุนพระคีลานุปถากหรือพระอสวนั้นให้มั่นคงเกิดขึ้น เวลาเคลื่อนตัวแต่ละครั้งนั้นหลวงพี่ช้างเพียงแต่บอกว่าหลวงพี่ช้างมาขายแกงบริเวณนั้นบริเวณนี้คนกลุ่มต่างๆที่มีหน้าที่เช่นอสมก็เดินเข้ามาสู่รพสตเขารู้ว่ามีพระประจำอยู่ในรพสตนั้นก็หัวหน้ารพสตก็จะมาช่วยสาธารณสุขก็มาเห็นคือใช้โอกาสตรงนี้ในการประชาสัมพันธ์เรื่องอาหารปลอดภัยหรือว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนั้นก็เข้ามาระดมทุนส่วนญาติโยมนั้นก็ถือเป็นทุนเกื้อหนุนความดีที่ตามเข้ามาเห็นตรงไหนก็พยายามที่จะมาให้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่และมากที่สุดจ้ะ
เรามาร่วมด้วยช่วยกันเป็นพลังบุญพลังกุศลเราได้ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันกันแล้วมาร่วมจับจ่ายใช้สอยในโครงการอาหารถูกหลักอนามัยของ
เมื่อก่อนนั้นพระก็จะเป็นสังคมอย่างโดดเดี่ยวที่อาจจะเชื่อมกับงานสาธารณสุขได้ยากแต่ปัจจุบันนี้ตั้งแต่มาทำโครงการพระอสวแล้วเชื่อมทุกส่วนพระก็ดูแลกันเองพระก็ไปดูแลโยมโยมก็มาดูแลพระทุกอย่างนั้นต้องช่วยกันดูแลเหมือนองค์คาพยพว่าเราจะต้องเดินพร้อมๆกันเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราเลย โยมจ๋า พระมาแล้วจ้า พระยุคใหม่นะจ๊ะ ผู้ป่วยหลักส่วนใหญ่นั้นที่เป็นแบบนี้คือทำงานทำการไม่ได้เป็นเวลาเป็นสิบสิบปีเนาะทำงานไม่ได้แล้วก็ทีนี้มีทุนก็ทุนหมดเพราะว่าค่าใช้จ่ายในส่วนตัวที่จะต้องรักษาค่าสำลีค่ายานะตกวันละร้อยกว่าบาทเลยตกวันละร้อยกว่าบาทแล้วก็จะต้องกินอยู่เพราะยังมีลมหายใจอยู่อะยังไงก็ยังไงก็ให้มีเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงพอต่อการที่จะจะรักษาตัวเองได้นี่คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งของพระกลุ่มอสวมองเห็นแล้วก็คิดว่าในสายของกลุ่มงานของพระเนี่ยก็คือมีความศรัทธาเป็นตัวตั้งพระจะทำอะไรจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารนั้นก็มีคนศรัทธาอยู่อย่างนั้นเองแต่ว่าเราเปลี่ยนวิถีความศรัทธาจากการไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารนั้นมาดูแลในส่วนของญาติโยมที่เกิดความทุกข์ยากลำบาก
ก็ก็เป็นโครงการที่ดีมากเลยผมเพิ่งเพิ่งเห็นนะครับปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจว่าโอ้ยังมีพระอย่างนี้อยู่ในในในประเทศไทยนะครับผมผู้ป่วยก็อาจจะได้ทางด้านจิตใจ ทาง เหมือนได้พระมาโปรดอะไรทำนองนี้ครับเป็นผลดีทั้งแม้แต่เพียงเพิดพวกของอาหารท่านก็ยังมาบริจาคซึ่งซึ่งครอบครัวก็เป็นสิ่งที่ต้องการอยู่แล้วซึ่งทางเราทางด้านงบประมาณเนี่ยมันก็เบิกจ่ายยากลำบากก็อาศัยตรงนี้ ทางพระเนี่ยได้ช่วยช่วยได้เยอะเลยครับ จริงๆแล้วเราเราเพิ่งจะรู้ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วเดี๋ยวโครงการต่อไปเราก็จะร่วมมือไปเรื่อยๆ
ประชาชนหลายๆท่านคิดว่าเป็นเรื่องแปลกนะครับซึ่งอาจจะคิดในในเชิงลบว่าใช่กิจของสงฆ์หรือไม่นะครับในวันนี้ผมอยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่ากระบวนการจัดการปัญหาสุขภาพเนี่ยมันเป็นเรื่องของความซับซ้อนนะครับและเป็นเรื่องของบทบาทของทุกภาคส่วนที่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องในการขยับขับเคลื่อนนะครับพระเองเป็นเป็นบุคคลที่เรากราบไหว้นะครับแล้วก็ให้ความเคารพความศรัทธาต่อท่านวันนี้เมื่อใดก็ช่างที่ท่านได้ ได้พูดหรือว่าได้สื่อสารเรื่องราวพวกนี้เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของมนุษย์ทั่วๆไปเนี่ยเราอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงตามคำพูดหรือว่าการชี้นำของท่านนะครับซึ่งเราก็พยายามจะนำพาการมีสุขภาวะที่ดีให้กับคนพรหมพิรามนะครับ ตรงนี้ถือว่าเราเป็นการจัดการระบบบริการสุขภาพที่เป็นองค์รวมมากขึ้นแล้วก็ ในภาษาที่เขาพูดกันก็คือว่าองค์คาพยพเราใหญ่มากขึ้นนะครับเราก็พยายามจะพัฒนาความเข้มแข็งของระบบบริการสุขภาพของอำเภอพรหมพิรามให้เข้มแข็งมากขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ข้าวป้อนเสื้อผ้านุ่งห่มของพระสงฆ์ซึ่งพระสงฆ์นั้นจะเป็นลูกใครโยมไม่สนใจแต่ว่าเห็นว่าเป็น เป็นพระภิกษุในศาสนานั้นญาติโยมศรัทธาหมดทั้งนั้นเลยตัวอาตมาเนี่ยฉันข้าวเขาถ้าเป็นยุงเป็นกระเพาะก็โอ้โหไม่ใช่น้อยเป็นรถสิบล้อก็หลายสิบล้อแล้วที่ญาติโยมทนุบำรุงพระศาสนาในในพระสงฆ์นั้นอย่างมากมายถึงขนาดนี้ แต่ว่าวันนี้จะรักษาศรัทธาของญาติโยมนั้นให้เป็นสุขได้อย่างไรก็คือการไปดูแลความทุกข์ยากลำบากของโยมหลวงพี่ช้างคือคิด คิดไม่ได้เอาหลักอะไรมาก็คือหลัก ความคิดของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขของคำว่าสัตว์ที่เรียกว่ามนุษย์นี่นะ
ครับ
มาอยู่ร่วมกันทำอะไรก็ได้ที่หลวงพี่ช้างจะใช้คำพูดอยู่ตลอดเวลา อะไรก็ได้ที่สังคมมันดีขึ้นมันคือกิจของสงฆ์ทั้งหมดเลย
ครับ ท่านผู้ชมครับ การกลับมาของพระคิลานุปัฏฐากหรือว่าการเกิดขึ้นของพระอสว ก็ถือว่าเป็นการ เปลี่ยนแปลงอีกมิติหนึ่งของวงการสงฆ์ในปัจจุบันนะครับแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของการปฏิรูปนั่นก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะให้รองรับกับสภาพความเป็นจริงกับเหตุปัจจัยกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าพระสงฆ์ก็มีความเจ็บป่วยเหมือนกันนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ